ขณะที่เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนำมวลชนออก เดินรณรงค์ให้ประชาชนแสดงพลังปฏิรูปประเทศนะคะ และทวงถามความคืบหน้าคดีต่างๆ กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ นายนิติธรล้ำเหลือ นายอุทัยยอดมณีแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นำมวลชนเคลื่อนขบวนจากเวทีบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลกข้างทำเนียบรัฐบาล เชิญชวนประชาชนในกรุงเทพมหานครออกมาเคลื่อนไหว และสนับสนุนการปฏิรูปในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมนี้ โดยเส้นทางเดินของกลุ่มคปท.เริ่มจากถนนพิษณุโลก มุ่งหน้าถนนเพชรบุรี ถึงแยกประตูน้ำเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางถนนราชดำริ ถนนพระราม 1 จนถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมกันนี้จะสอบถามความคืบหน้าคดีต่างๆ ตั้งแต่เหตุหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง แยกหลักสี่ แยกผ่านฟ้าและที่จังหวัดตราด รวมถึงเหตุการณ์อื่นรวม 10 เหตุการณ์ เนื่องจากผ่านมาแล้วกว่า 116 วันยังไม่มีความคืบหน้า ทั้งนี้การชุมนุมของคปท.ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย